โห
จะดีเหรอเฟิร์น
เอาน่า นานๆที ไปเถอะปะ เฮ้ย เล่นอันนั้นกัน
ไม่ไม่เล่นอ่ะ ไม่เล่นคนเดียวเหอะเราเรากลับมา
นะนะไปเล่นเถอะนะ
ไม่เอาเฮ้ย ไม่เล่นมันน่ากลัว
โอ๊ยเป็นอะไรเนี่ยแค่เนี้ยนะช็อก
โอ้โหผมไม่เคยเล่นนี่นาคนความสูงเข้าใจบ้างดิ
เฮ้ยนั่นหมีตัวใหญ่
เฮ้ยโหโตเป็นสาวเล่นเลยเป็นเด็กเนี่ย อ่ายิ้ม
พี่หมียกสองนิ้วด้วยนะ
อ่าถ่ายด้วยกันไอ้ยา
ไปเล่นตรงนู้นกันดีกว่าปะ แล้วเฮน่า
อ้าย
รู้ปะ เนี่ยเป็นการเที่ยวสวนสนุกครั้งแรกของเฟิร์นเลยนะ
จริงดิอายุป่านนี้อะนะ
อืม พ่อเฟิร์นอะไม่เคยพาเฟิร์นมาเลย เฟิร์นเคยชวนแล้วนะ แต่พ่อก็ทำงานตลอด ตื่นเช้ามานะ พ่อก็ไปทำงานแล้ว ตอนเย็นอะก็กลับดึก เจอกันอะนับครั้งได้เลย
พ่อเขาคงไม่คิดหรอกว่าเฟิร์นจะมาเล่นอะไรแบบเนี้ยม้าหมุนมันเด็กไป
เฮ้ย นี่แกปลอบฉันเหรอเนี่ย
ล้อเล่นน่ะพ่อเขาต้องทำงานดิถ้าไม่ทำงานจะมีเงินใช้หรอ
อืม ก็คงจะใช่แหละ พ่อทำงานตลอดเลย บางครั้งเฟิร์นก็คิดว่าพ่อทำงานจนลืมหน้าที่พ่อไปเลย
พ่อเฟิร์นเขาต้องทำงานดิเขาต้องมีความรับผิดชอบงั้นคนอื่นก็ต้องเดือดร้อนหมดพ่อเฟิร์นทำถูกแล้วล่ะ เอาหน่าไม่พาเฟิร์นมาเที่ยวสวนสนุกแล้วนี่ไง
นี่ทะลึ่งและฉันต่างหากที่พาแกมา เฮ้ย ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันดีกว่า ไปเล่นเครื่องเล่นกันต่อ
เฮ้ยโอ้โหเล่นเล่นอีกแล้วเหรอ รอด้วยรอด้วยรอด้วย
โห พ่อวันนี้กลับบ้านเร็วจังเลยอะ
เออ กินข้าวมายังลูก แล้ววันนี้เรียนหนังสือเป็นไงบ้าง
โห อย่างเหนื่อยเลยอะพ่อ แถมวันนี้นะ เฟิร์นเกือบไปโรงเรียนสายด้วย ครูก็ให้การบ้านเฟิร์นเยอะมากเลยอะ งั้นเดี๋ยวเฟิร์นไปอาบน้ำก่อนนะ เดี๋ยวมาทานข้าวด้วย
พ่ออาจจะทำหน้าที่พ่อได้ไม่ดี แต่หน้าที่ของลูกคือตั้งใจเรียน โตขึ้นจะได้สบาย พ่อไม่อยากให้ลูกต้องมาลำบากอย่างพ่อ
ทำงานได้ดีมากนะครับวันนี้ ขนาดไม่เคยใส่ชุดแบบนี้มาก่อน ถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นน่ะ ครึ่งวันก็ไม่ไหวแล้ว แล้วคิดยังไงล่ะครับ ถึงมาสมัครงานแบบนี้
ก็ที่ทำงานผมเขาปลดพนักงานออกครับ ตอนนี้มีอะไรพอที่จะทำให้มีรายได้ ผมก็ทำทางนั้นแหละครับ
คิดแบบนี้ก็ดีนะครับ นี่ครับ ค่าแรงและที่ขอไว้ พรุ่งนี้เป็นวันหยุดเทศกาล อาจจะต้องใส่ชุดนี้ทั้งวันเลยนะครับ เพราะว่าจะมีเด็กๆมาเที่ยวกันเยอะ
ครับ
อ๋อ แล้วอย่าลืมนะครับว่าเวลาใส่ชุดมัสคอตเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ห้ามถอดหัวมัสคอตออก เพราะว่ามันจะไปทำลายจินตนาการของเด็กๆ เพราะหน้าที่ของคุณคือทำให้เด็กๆมีความสุข
ครับ